บักม่วงขายจั่งใดเนี่ยครับ
นี่คนอีสานใช่ไหมเนี่ยดูจากการแต่งตัวนี้บ้านนอกบ้านนอกสภาพอย่างนี้จะมีปัญญาซื้อผลไม้แบบนี้กินไหมเนี่ยไปไปไปอย่ามากินเกะกะขวางร้านไป
เอาเอา ดูถูกคนอีสานแบบนี้อยากดังเป้าดินบ่เจ้าฮะ
โอ้โอ้
สะบ่
เอ้าโหซอเบมะเนี่ย
ไม่ครับผมซอบวม
แดกเกลือเยอะดิ
ฮะ
ไม่ไม่มีอะไรครับพี่
ฮะ
ขายไงครับ
ก็ขายอย่างเงี้ยอย่างนี้แหละ
กวนตีนลูกพ่อค้า
นะฮะ
ถามว่าขายยังไงคือขายยังไงอ่ะพี่
ก็ขายอย่างนี้อ่ะ
กวนตีนนี่วะหมายถึงว่าขาย ขายยังไง
อ๋อ เงินมาของไป
ไม่ใช่หมายถึงมันเท่าไหร่แล้วพี่มันขายเท่าไหร่
อ๋อก็ยูโรก็ยี่สิบ
อ๋อ
ทุกอย่างยี่สิบ
ทุกอย่างเลยนะยี่สิบนะ
อ่า
งั้นก็เอามะม่วงสองลูกพี่
มะม่วงสองลูก
ครับ
สองลูกนะ
สองลูกครับ
เปรี้ยวไหม
ก็พอได้จะวัดปะล่ะมึงอ่ะ
มะม่วงเปรี้ยวไหม
อ๋อ ผม เปรี้ยวนิดนึง เอาเปรี้ยวนิดนึงครับ
อ่าเปรี้ยวนะไอ้สองลูกนะ
สองลูกครับสองลูก
รีบไหม
ก็นิดนึงอะพี่เดี๋ยวผมมีธุระต่อ
รีบมาตั้งแต่เมื่อวาน
พี่ว่าอะไรนะ
ไม่มีอะไรครับไม่
ผมว่าขายอย่างนี้ไม่น่าอยู่นานนะพี่
อ๋อของหมดเร็ว
โดนลูกค้ากระทืบตายอ่ะ
โรยเกลือไหม
เอาเอาเอาพี่ โรยอย่างนี้มึงไม่โรยพริกไทยไปด้วยเลยวะ
เอาได้เหรออ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพี่ผมรอเล่น
อ่าอ่าอ่า
เอาเอาเอาแบบนี้นะครับเอาแค่นี้แหละพี่
อ่า
ฮัลโหล เออ ได้ดิ เออ ไม่เอาดิ เออเราว่ากัน ไม่ดิ
เอาอะไรไหม
เออ
แอปเปิ้ล อ่ะเอาเลือกเอา เลือกเลย
พรุ่งนี้ไง ได้ เออเดี๋ยวพรุ่งนี้กูเข้าไป เลือกทำไมวะ
สี่สิบ
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้กูไปหา อ่ะ เออเดี๋ยวกูโทรหาเขาพรุ่งนี้เอง อืมอืมอืม ตามนั้น เดี๋ยวว่ากัน
พ่อค้าครับ
โอ้มาอีกแล้ว สำเนียงแบบนี้ นี่คนอีสานใช่ไหมเนี่ย ดูจากการแต่งตัวนี่บ้านนอกบ้านนอกสภาพก็โอ้สภาพอย่างนี้จะมีปัญญาซื้อผลไม้แบบนี้กินไหมเนี่ย ไปไปไปอย่ามากินเกะกะขวางร้านไปไปไป
เอาครับ บ่แม่นแล้วครับบ่แม่นแล้วคนละเรื่องแล้วครับ
คนละเรื่องอะไรก็เรื่องอื่นเขาก็ทำกันแบบเนี้ย
เฮ้ยเรื่องนี้มันบ่ควรสิมาดูถูกกันเด้อครับมาดูถูกคนอีสานแบบนี้รู้ป่ะนี่ว่าคนอีสานเบิ่งช่องไลน์นี่ เดี๋ยวก็ถือคอมเมนต์ถล่มดอกเจ้า สะบ่อยากดังเป้าดินย้อนคนอีสานบ่เจ้า จากบาทซะเด้อล่ะ
อ๋ออ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
เราสรุปมีบ่ครับบักม่วงเนี่ย
อ่ะก็ดูสิมีไหม
เอากวนตีนบ่เลือกบ่แล้วแต่ว่า
อืม
ปัดโธ่ สั่นบักม่วงขายจั่งใดเนี่ยครับ
ลูกยี่สิบ
แล้วผมเอาสองหน่วย
สองหน่วย
ครับ
เอาแบบไหนอ่ะ
ไม่นั่นมันของผมเมื่อกี้ยังดูถูกคนอีสานอยู่สิมาบอกอีสานเดียวนี่
อ๋อ เอาเอาแบบไหนมั่ง
เอาแล้วมันมีแบบใดนะครับ
มีทุกแบบอ่ะ
เอา สั่นผมเอา บักม่วงสองเอา สมหนึ่งมันหนึ่งครับ
ส้มหนึ่งมันหนึ่งนะ
ครับ
มะม่วงเอาไหม
เอา กัดสั่งบักม่วงสองบ่เอาจังเดเดี๋ยวนี้
อ๋ออ๋ออ๋อ
บักม่วงสองสมหนึ่งมันหนึ่งครับ
รอแป๊บหนึ่งนะ โรยเกลือไหม
เอ้ยบ่บ่บ่ผมเห็นเราเมื่อกี้ จักสิได้กินเกียร์ได้กินบักม่วงนี่
โอเคใส่ถุงให้ อ่ะ แปดสิบ
เอา คือสิแปดสิบได้ปะเนี่ย
สั่งอะไร
เอาผมสั่งบักม่วงสอง
มะม่วงสองอ่า
มันหนึ่งสมหนึ่ง
ส้มหนึ่งมันหนึ่ง
อ่ะ
อ่ะก็แปดสิบก็ถูกแล้ว
เอาคือสิแปดสิบบ่แม่นแล้วเจ้าสิโกงผมบ่เนี่ย
โกงอะไรสั่ง
บ่แม่นแล้ว
สั่งอะไร
ผมสั่งบักม่วงสองแหม
มะม่วงสอง
อ่ะสมหนึ่งมันหนึ่ง
ส้มหนึ่งมันหนึ่ง
อ่ะ
อ่ะก็แปดสิบ
เว้ยสิมาแปดสิบยังไงเนาะ
อ่ะดู
บ้าแล้ว
อะไรมั่ง
บักม่วงหน่วยเท่าไหร่
ยี่สิบ
บักม่วงหน่วยยี่สิบ
อ่ะ
ผมสั่งสอง
สอง
สมหนึ่ง
ส้มหนึ่ง
มันหนึ่ง
มันหนึ่ง
อ่ามันก็ต้องเอาสี่สิบ
แปดสิบ อะไรมั่ง
บักม่วงสอง
บักม่วงสอง
อ่ะกับบักม่วงสอง
อะไรอีก
กับสมหนึ่งอีกดิ
อ่ะส้มหนึ่ง
เอามันหนึ่ง
อ่ะมันหนึ่ง อ่ะ แมนบอกแปดสิบ
โอ้บ่แม่นแล้วผมสั่งบักม่วงสองเนี่ยสมหนึ่งเนี่ย
ก็ อันเนี้ยมะม่วงสองนี่ส้มหนึ่ง
บ่บ่แม่นสมอันนี้แล้วบ่แม่นสมอันนี้แล้ว มันหนึ่ง
มันหนึ่ง
มันบ่แม่นมันอันนี้บ่แม่นบักสมอันนี้พร้อมนี่ ผมสั่งบักม่วงสองนี่แหม
ก็เนี่ยมะม่วงสอง
เออเอาสมหนึ่ง
อ่ะส้มหนึ่งอ่ะ
เอามันหนึ่ง
อ่ะมัน
เว้ยคันสิเอามาแบบนี้คือบ่มัดให้ผมเลยนี่
อ่ะได้
เอ้ยผมประชดซื่อๆ
อ่ะ
โอ้เนาะก็สิเฮ็ดอีหลีติเดี๋ยวนี้
อ่ะตกลงเอาไง
โอ้ยเจ้าอีโกงผมตีผมเอาบักม่วง
โวยวายอะไรกันอ่ะ
เขาบอกว่าผมโกง
เราโกงผมนี่
ก็โกงคุณ
โกง
นี่คุณก็โดนโกงเหรอ่ะ
แม่น แม่น
นี่ผมก็โดนโกงเหมือนกัน มะม่วงสอง แอปเปิ้ลหนึ่ง ไม่เหมือนคิดกูสี่สิบว่ะ โกงกูปะวะเนี่ย โดนโกงเหมือนกันคุณโดนโกงไง
นี่ผมซื้อบักม่วงสองหน่วย
อ่ะ
เนี่ยสมหนึ่งมันหนึ่ง
ก็เนี่ยมันหนึ่งส้มหนึ่ง
เราคิดผมแปดสิบหมอ
คุณซื้ออะไรนะ
บักม่วงสอง สมหนึ่ง
ส้มหนึ่ง
มันหนึ่ง
มันหนึ่ง
เราคิดผมแปดสิบจริงๆมันต้องสี่สิบตัว
เอาก็ถูกแล้วนี่
เอา ก็สิมาถือแดงได้ด้วยเนี่ยสิว่า เจ้าอีซอยแล้วโกงเตี๋ย
เอา
พวกเดียวกันบ่นี่
บอนี่ผมเพิ่งโดนโกงมาเนี่ยเขาโกงผมไม่เห็นเลยเนี่ย
เอาผมโกงอะไรคุณ
นี่ โกงผมน่าเกลียดมากเลยด้วย
โกงยังไง
อ้าวคุณเมื่อกี้ผมสั่งอะไร
มะม่วงสอง
เอามะม่วงสอง
อ่า
อ่ะ อันนี้อะไร
แอปเปิ้ลหนึ่ง
อ่ะเป็นเท่าไหร่
ผมคิดไปสี่สิบ
นี่ไงโกงไหม
เอา
มะม่วงสองเท่าไหร่
บักม่วงสองกับสี่สิบ
นี่
เป็นหกสิบ
อ่ะโกงไหม
เอา
โกงยังไง
ก็นี่ไงอะไรเท่าไหร่
มะม่วงสองสี่สิบ
อ่ะสี่สิบอ่ะอันนี้อะไร
แอปเปิ้ลหนึ่งยี่สิบ
ต้องเป็น
สี่สิบ
นี่ไงคุณโกงไหม
อืม
มันต้องหกสิบไงคุณคุณคิดผมสี่สิบได้ไง
ก็ผมลดให้
เจ้าเจ้าเป็นคนดังเดวะเนี่ย
เอา
ผมเพียถือโกง เจ้าไม่ได้ถือโกงเด้นั่น
ถูกโกงยังไง
ผมเนี่ยบักม่วงสอง
อ่ะ
มีอะไรกันล่ะคะลุงเชฟ เสียงดังไปถึงหน้าปากซอยเลย โหวันนี้ลูกค้าเยอะนะคะเนี่ย
เออโอ้ยหนูจิ๊บมาก็ดีแล้วเนี่ยช่วยเคลียร์หน่อยพี่ดีเจเผือกกับพี่คนเนี้ยเขาหาว่าผมผมโกง
อืม จิ๊บว่าไม่เหมือนนะคะ ปากห้อยกว่าเยอะเลยค่ะ
มองอะไรเดี๋ยวกูปากฟาดหน้าเลย
แล้วลุงเชฟเขาโกงอะไรคะ ปกติขายมาไม่เคยเห็นเขาโกงเลยนะคะ
ก็นี่ไงเขาโกงพวกผมกันอยู่เนี่ย
โกงผมน้ำนี่
โกงยังไง
เอ้า เขาเขาโกงอะไรคุณคะ
อ่ะก็นี่ไงเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมซื้อมะม่วงสอง
อ่า
อ่ะ
อ่ะ แอปเปิลหนึ่ง
อ่ะ
อ่า
เป็นเท่าไหร่
สี่สิบ
นี่ไงโกงไหม
อ้าวแล้วทำไมสี่สิบอะคะ มันต้องหกสิบสิ
ก็แอปเปิลมันไม่สวยลูกนึงผมก็เลยเปลี่ยนให้แล้วก็ลดราคาไป
อ๋อ
เอาก็นี่ไงคุณคุณยอมรับแล้วว่าคุณคิดผมไม่ตรงเนี่ยคุณโกงไหม
ก็ไม่ได้โกงนะคะ
เอ้าไม่โกงยังไงมันหกสิบคุณคิดผมสี่สิบอ่ะ
เขาลดราคาให้คุณไงคะ
ก็เขาคิดเงินผมไม่ตรง
อ่ะ งั้นเอาอย่างงี้ง่ายๆเลยนะ คุณก็จ่ายเพิ่มไปอีกยี่สิบแค่นั้นเองค่ะ
เอานี่คุณก็มิจฉาชีพอีกคนเหรอเนี่ยเนี่ยให้ผมจ่ายเงินเพิ่มอีกยี่สิบคุณคุณเห็นอะไรมั้ยเนี่ยนี่คุณโกงผมสองต่อเลยนะผมยังไม่ได้ซื้ออะไรเลยคุณจะมาให้ผมจ่ายเงินเพิ่มได้ไง
เอ้า เอ้า
เจ้านี่ใหญ่มาจังใดวะโอ้ตายตายตาย
โอเค งั้นงั้นงั้นโอเค งั้นคุณเอาไว้ก่อน แล้ว แล้วของคุณล่ะคะ เขาโกงอะไรคุณคะ
เนี่ยผมมาซื้อบักม่วงแล้วโกงบักม่วงผมเอาย่างละยี่สิบผมสั่งบักม่วงสอง
อ่ะ ค่ะ
สมหนึ่งมันหนึ่ง
ก็เนี่ยก็ส้มหนึ่งมันหนึ่ง
แล้วคิดผมแปดสิบ
อ่ะ โกงยังไง
อ่ะก็ถูกแล้วนี่คะสี่อย่างแปดสิบ
นั่น เจ้านี่จิมาซอยเราโกงอีกคนหนึ่งแล้วทีมเดียวกันแม่นบ่นี่
โบแมนก็นี่ไงคะสี่อย่างแปดสิบ
โอ้ยมันจิแม่นได้จั่งใดผมเนี่ยซื้อบักม่วงสอง
อ่า
อ่ะมะม่วงสอง
เนี่ยบักบักม่วงส้มหนึ่ง
มะม่วงส้ม
บักม่วงมันหนึ่ง
มะม่วงมันอ๋อจิ๊บเข้าใจแล้วค่ะลุงเชฟ
อ่า อ่า
มะม่วงส้มหมายถึงมะม่วงเปรี้ยวค่ะภาษาอีสาน
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็มะม่วงมันนี่ก็หมายถึงมะม่วงมันๆนะคะไม่ใช่มันแบบนี้เลย
อ๋อ
เอาไปผมสิกินจั่งใดนี่
อ๋อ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 
อ่าอ่า เข้าใจแล้วอ่ะ
โอเค
โอเคโอเคอ่ะ
โอเคเคลียร์แล้วนะคะ
โอเคอ่ะ
โอเค
อ่า บอกเขาตั้งแต่ที่แรกหมดเรื่องอ่ะ แปดสิบ
แน่ถือว่าแปดสิบอย่างอีกสี่สิบตัว
อ่ะ
เขาไม่ได้เอาอย่างนี้เขาเอาสองลูก
ผม
อ่ะ
สี่สิบ
เออ
ก็
อ่ะ
อ๋อ
สี่สิบแม่นบ่
แปดสิบ
โอ้